สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกๆท่าน และสวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนค่ะพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมดีๆ ที่คุณครูจะส่งไปถึงบ้านให้เด็กๆได้ดูได้ทำที่บ้าน ในขณะที่พวกเรานั้นมาพบกันที่โรงเรียนไม่ได้ วันนี้ยังอยู่ในหน่วยที่ 10 นะคะ ที่คุณครูจะนำเสนอให้กับนักเรียนได้ดูได้ชมในวันนี้ เป็นกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ ศิลปะสร้างสรรค์นั้นเป็น กิจกรรมที่จะทำให้เด็กๆนั้นสนุกสนานไปพร้อมๆกับได้ลงมือปฏิบัติด้วย วันนี้คุณครูคณิษฐาแล้วก็คุณครูสุภัตรา จะนำเสนอกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ให้กับเด็กๆได้ดูได้ชมอีกนะคะ แต่จะเป็นกิจกรรมอะไรนั้นขอเชิญคุณครูคณิษฐาและคุณครูสุภัตราได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้เจอกันนะคะกับคุณครูสุภัตราและก็คุณครูคณิษฐานะคะ กับกิจกรรมดีๆนะคะ จากโรงเรียนเทศบาล 3 นะคะ ก็คือกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ วันนี้เราจะเรียนในสัปดาห์ที่ 10 นะคะ เกี่ยวกับเรื่องหนูทำได้ เดี๋ยวเรามาดูว่าคุณครูสุภัตรามีกิจกรรมสร้างสรรค์แบบไหนที่มาฝากเด็กๆนะคะ วันนี้
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะคุณครูก็จะแนะนำอุปกรณ์ที่เราจะนำมาใช้ในวันนี้ อุปกรณ์ก็ไม่ยากค่ะหาง่ายๆเหมือนเดิมเหมือนอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะมีสีนะคะ เป็นแม่สีคุณครูจะมีสีน้ำเงินค่ะ แล้วก็มีสีแดง สีเขียวนะคะ แล้วก็สีเหลืองค่ะ สีส้มนะคะ แล้วก็จะมีแก้วน้ำ แก้วน้ำนี้จะมีน้ำนะคะ ไว้สำหรับผสมสีนะคะ แล้วก็จะมีฝาขวดที่เรา ดื่มน้ำแล้วเราสามารถเอามาทำที่บ้าน แล้วก็มีจานรอง สีนะคะถาดสี แล้วก็จะมีกรรไกรนะคะ มีฟองน้ำ สำหรับใช้จุ่มสีนะคะ แล้วก็จะมีกระดาษ A4 มีกระดาษทิชชู่ ไว้ให้นักเรียนเช็ดมือนะคะ มาดูวิธีทำพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ เราจะวางกระดาษไว้นะคะ ให้นักเรียนผสมสีโดยการหยดลงไป หยดลงไปนะคะ นี่คือสี คุณครูก็จะหยดสีลงไป สามารถทำเล่นอยู่ที่บ้านได้นะคะ คลายเครียดในช่วงยุคโควิดนะคะ คุณครูก็จะผสมสีด้วยพู่กัน จุ่มน้ำนิดนึง มาดูนะคะ จะออกเป็นสีอะไร คุณครูใช้สีเขียวกับสีเหลืองผสมกัน นักเรียนสามารถผสมสีได้นะคะ ใช้แม่สีของเราอยากได้สีชมพู ก็ผสมสี นะคะเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะ บางคน เราจะใช้อย่างฟองน้ำใส่ลงนี้ก็ได้นะคะ หรือเราจะไม่ใช้ก็ได้นะคะ แล้วเราก็จะใช้ฝา จุ่มลงไปนะคะ พิมพ์ตามใจชอบของนักเรียน นักเรียนอยากจะได้รูปภาพ อยากจะได้เป็นรูปดอกไม้ อันนี้คุณครูกิตจะเป็นรูปอะไรมาดูไปพร้อมๆกันนะคะ เราสามารถสลับสีได้นะคะ นักเรียน ได้สีเขียวแล้ว เราก็จะได้สีเหลือง เราสามารถนับก็ได้นะคะ สีเขียว3แล้วใช่ไหมคะ สีเหลืองก็3ทีนี้คุณครูจะใช้สีส้ม นะคะ ถ้ามันไม่ติดอย่างนี้นักเรียนสามารถใช้ฟองน้ำ จุ่มตรงนี้นะคะ แล้วก็พลิกขึ้นมาอย่างนี้ แล้วเราจะได้ วงกลมเต็มวงนะคะ นี่ค่ะ นักเรียนก็ค่อยทำไป กิจกรรมนี้สามารถทำเป็นกลุ่ม เล็กๆอยู่ที่บ้านทำกับพี่กับน้องกับคุณพ่อคุณแม่ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ว่าง จากการไปทำงาน หรือจะชวนคุณยายมาทำก็ได้นะคะนักเรียน ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะออกมาเป็นคล้ายๆแบบนี้เหมือนที่คุณครูทำ เห็นไหมคะ สวยไหมคะ สวยไหมคะ นักเรียนลองไปทำอยู่ที่บ้านนะคะ เอาละค่ะเด็กๆ กิจกรรม พิมพ์ภาพจากฝาขวดก็ได้ผ่านไปแล้วนะคะ แล้วก็ยังมีกิจกรรมดีๆอีกนะคะ ก็เป็นการหยดสี ลงในกระดาษให้เป็นรูปทรงต่างๆ อุปกรณ์ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็จะมี จานสี แล้วก็มีพู่กัน มีสี แล้วก็มีกระดาษ A4 นะคะ นักเรียนมาทำไปพร้อมกับคุณครูนะคะ กระดาษ A4 แบบนี้นะคะ เราพับครึ่งนะคะ พับครึ่งให้มันอยู่กึ่งกลางระหว่างกระดาษ เป็นอย่างนี้นะคะ นี่มันก็จะเป็นรอยแบบนี้นะคะนิดนึง อันนี้คุณครูผสมสีไว้ให้เรียบร้อยแล้ว นักเรียนก็จะใช้พู่กันนะคะ นักเรียนชอบสีไหน นักเรียนก็ จะทำได้เลยค่ะ คุณครูชอบสีเหลือง คุณครูจะ ใส่ไว้ตรงกลางตรงที่เราพับนะคะ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนสีเราต้องจุ่มน้ำ ใช้กระดาษทิชชู่เช็ดหน่อยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่เช็ดมันจะไปผสมกับสีอื่น แล้วมันก็สีมันก็จะเปลี่ยนไปนะคะ การเล่นสีนี่เป็นอะไรที่คุณครูชอบ นักเรียนทางบ้านก็จะชอบเหมือนคุณครูนะคะ เพราะว่าสีสันสดใสใช่ไหมคะ เราสามารถซื้อสีได้ที่ไหนคะคุณครูคณิษฐาคะ
ตามพรวิทยานะคะ หรือเบสบุ๊กก็ได้นะคะที่เขาขายอุปกรณ์เกี่ยวกับการเรียนนะคะ ตัวนี้จะมีให้เราเลือกมากมาย
เรามาดูนะคะพอเราพอใจในสีที่เราหยดลงไปแล้ว
แล้วแต่ที่ชอบ
เราก็จะพับครึ่งกระดาษแล้วมาดูกันว่า จะออกมาเป็นรูปร่างแบบไหนนะคะ ดูนะคะว่าจะเป็นรูปผีเสื้อแล้วแต่เขาจะเป็นนะคะ อันนี้ ทำง่ายๆ นักเรียนทำได้ที่บ้านนะคะ อ้าว ศิลปะ เป็นยังไงคะ สวยไหมคะของคุณครู สวยไหมคะ ของเด็กๆอาจจะทำสวยกว่าของคุณครูนะคะ ลองทำอยู่ที่บ้านนะคะ กิจกรรมมันดีๆวันนี้ก็จบลงอีกแล้วค่ะ พบกันใหม่ในอาทิตย์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะ การทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์กับคุณครูสุภัตรา และคุณครูคณิษฐา เด็กๆว่าสวยงามดีไหมคะ การพิมพ์ภาพและการพับ กระดาษนะคะ พับสี เอาสีจุ่มลงไปในกระดาษพับก็จะเกิดภาพที่สวยงามตาม ธรรมชาติหรือว่าตามจินตนาการของเรานะคะ วันนี้คุณครูทั้งสองท่านนั้นนำเสนอให้กับเด็กๆเป็น2กิจกรรมเลยนะคะ เด็กๆนำไปทำที่บ้าน ปฏิบัติที่บ้านก็ได้ เศษวัสดุที่เราคิดว่าไม่มีค่าแล้ว เด็กๆเอากลับขึ้นมาทำเป็นศิลปะได้นะคะ และสุดท้ายก็อย่าลืมค่ะ เด็กๆอย่าลืมทำใบงานที่คุณครูให้ไป ทำให้ครบ ทำให้จบ แล้วเอามาส่งให้คุณครู เปลี่ยนชิ้นใหม่ไป แล้วเราก็จะได้ความรู้เพิ่มเติม อยู่บ้านก็มีความรู้ได้นะคะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ ขอจบเพียงเท่านี้ สัปดาห์ต่อๆไปคุณครูจะมานำเสนอกิจกรรมดีๆให้กับเด็กๆได้ดูได้ทำอีก วันนี้ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพ ไม่ดื้อไม่ซนนะคะ สวัสดีค่ะ
ไหนวะ